มันเอา
ยังพี่
อันนี้ยิงกูเอ้ย
เป้
เอ้ยอย่าเพิ่งนะ
ตรงนู้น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 
ตรงไหน
ใครเรียกกู
ตรงที่เราเคยลงอ่ะฝั่งมาส้มกำแพงนอกกำแพง
โอเคโอเค อ่ะฮะอ่ะฮะ
อุ้ย
ประตูนี้ โล
ต้นไม้บัง
มาก
เข้า
น็อก
เชฟดู
เดี๋ยวเชฟคุมให้หน่อย
ระวังฝั่งมาร์คส้ม
ตัวเลย บนภูเขามีด้วยนะฝั่งนู้นอะ ตรงมาร์กอะ
อุ้ยมาละ
เชฟฝั่งนี้ น็อก พี่ซ้ำ ได้หนึ่ง
อุ้ย ดอกหนึ่ง
นอนแอบอยู่ปะวะ นี่ไงไอสัตว์
เสียงระเบิด
โอ้ย เดี๋ยวซ้ำให้
ตามไหมจะเก็บอะไรเก็บเลย
ต้องแล้ว
นี่มีตี้หนึ่งอยู่ตรงสโมก เขียว
เออขับรถไปแล้ว
สโมกเขียวตรงนี้มีนะ ซ้ายก็มี
วิ่งอยู่วิ่งอยู่นี่นี่นี่ หินมีตัวหนึ่งนะหิน
น็อกสอง
โอ้โหเรียบร้อย
ตรงรถนะมาร์คส้มอ่ะ ชั้นสอง
เรียบร้อยหนึ่ง
น็อกชั้นสองน็อก
ไม่มี
เป๊ะคานมาได้ปะ
ชุบ ชิดกำแพงชุบชิดกำแพง
น็อก น็อกนะ
เฮ้ย
ตาย เอ้า ไก่ดิ
เอ้า
ข้างกูเลยเนี่ย
ตรงไหนอะ
อุ้ยเรามาไงเนี่ยมานี่ดิเออ
มันโดดร่มลงมา
เพิ่งโดดลงปะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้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  สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ทุกคนทุกคน
มาสัมภาษณ์นะ
โอ้ย
สัมภาษณ์ในบ้านสัมภาษณ์ในบ้าน
กระชือ
เออ
ไปในบ้านดีกว่ามั้ง
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
อ่า
นี่พี่เป้
อะไรวะ
ไอ้ใครไม่รู้พี่
หายห่วงหายห่วง ใคร
มันโดดอยู่ข้างผมอะ
ใครก็ไม่รู้เว้ยพี่
นะผมเอาเป็นไปอยู่ในรถ ให้มันนั่งเล่นในรถ
เฮ้ย
ส่งสืบเปล่า
เพื่อนมันมาแน่
มาแบบนี้ส่ง
เจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ย
อย่าขวาง
ไอเฮียแม่งเป็นลูกปลาเป้าไอเฮียเอ้ย
เอาชิปเข้าไว้ในรถ เอาชิปไว้ในรถ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยของดี
หน้ากู น็อกหนึ่ง สวยค่อยๆเล่นนะ
น็อกหนึ่ง
โอ้ย
ตรงนี้นะ
นี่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  มา
ซ้ำนะนี่ซ้ำนะ ปาสโมกปิดนะปิดทางมันนะ ดันกลับเลยใช่ไหม
มาร์คมาร์คฟ้ามาร์คฟ้า
ระเบิดนะระวังนะ
มา เราต้องรีบเข้าวง
มันย้อนกลับไปแล้ว
เออ
เฉียบ
พอฉีกขวาได้พอฉีกขวาได้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ตามมาตามมาตามมาเล่นกันแบบขยายหน่อย ค่อยๆตามมากันนะ มือหน้า จะน็อกจะน็อก
เห็นแล้วเห็นแล้ว ใครปา
หลังหินหลังหินหลังหินนี้หลังหินนี้หลังหินนี้
เย้ยใครปาแฟดวะ
ตาย สวยสวยสวย
แปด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 
สวย
อ่า
<laughs>
เอามากูยังไม่ได้ยิงเลย เอามากูยังไม่ได้ยิงเลย
ใช้ยิงจริงป่ะปืนมึงอะหรือเอามาโชว์
ไอ้ เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเออคืนกลับไปโกแล้วไอ้สัส
แชมป์ว่ะแชมป์ว่ะ